ก็กลายเป็นธรรมเนียมที่แฟนๆของช่อง 3 เนี่ยรอคอยกันทุกปีนะครับกับการถ่าย calendar ของช่อง 3 นะครับแล้วก็ปี 2569 เนี่ยก็บอกเลยว่าอบอวลไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็พลังงานบวกของทุกคนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยนะครับแน่นอนว่าต้องมีณเดชน์ คูกิมิยะ แล้วก็ญาญ่าอุรัสยานะครับพระเอกแล้วก็นางเอกขวัญใจมหาชนเนี่ยที่มาร่วมถ่ายปฏิทินในลุคสุดอบอุ่นสดใส แล้วก็เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับผมก็นอกจากณเดชน์ญาญ่าแล้วก็มีดาราดังๆของช่อง 3 เต็มไปหมดแล้วครับผมก็ ทางช่อง 3 นี้ก็คัดมาแล้วนะครับผม นักแสดงจากละครแล้วก็ซีรีส์ยอดนิยมของแต่ละละครนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการรวมพลังรวมความสุขส่งท้ายปีนะครับผมก็ใครเป็นแฟนช่อง 3 เนี่ยก็ห้ามพลาดนะผมเพราะว่าปฏิทินปีนี้เนี่ยก็เป็นธีมใหม่ๆอบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่น แล้วก็รอยยิ้มของดาราที่คุณรักที่คุณชอบนะครับผมโอ้ผมพูดเวอร์ไปหรือเปล่า ก็ต้องดูกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยช่อง 3 เนี่ยจะแจกอย่างไรต้องทำตาม กฎอะไรบ้าง ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม และผมเชื่อนะครับว่าต้องมีหลายคนนี่แหละ ที่ต้องชิงปฏิทิน และนำไปขายในราคาสูงนะครับ ก็อยากบอกเลยว่าอย่าทำวิธีนี้เลยนะครับผม ใครเป็นแฟนก็อยากจะครอบครอง อยากจะเก็บมาไว้แบบง่ายๆนะครับผม เราอย่า เขาเรียกว่าอะไร เราอย่าเก็บไว้คนเดียว และขายในราคาสูงเลยครับผม